นะ อย่าเลย ไม่มันก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่งพอให้มีรายได้ เข้ามาอาจจะหนักหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร เหนื่อยหน่อยช่วงนี้ครับ ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย เดี๋ยวตังเกินตังเกินคืออะไรเอ่ย เดี๋ยวตังเกินคืออะไรเอ่ยตังเกินไม่มีหรอกคำว่าตังเกินเพิ่งโดนโกงไปจะเอาอะไรมาตังเกิน ตังเกินหรือเปล่า ช่วงนี้แบบ ช่วงนี้คือนั้นแบบล้มแบบไม่รู้จะล้มยังไงละ ไม่ไม่ตังเกินหรอก นั้นเพิ่งโดนโกงตังไปนะทุกคนอย่าเพิ่งอย่าลืมนะเพิ่งโดนโกงตังไปนะ เกือบแสนนะคะ ช่วงนี้ก็ระหองระแหง ตังกินข้าวจะไม่มีเลย ก็ต้องแบบว่า อะไรที่เป็นเงินเป็นงานก็ต้องทำ เออ skill อะไรเก่าๆเราก็ต้องเอามาใช้ให้หมด ก็เข้ามาคุยกับยูทเนาะ ฝากให้กำลังใจด้วยนะ หนุ่มไหม ก็ไม่กัก ใช่ไหมครับแล้วไหมครับ อยากได้กำลังใจจากยูทมากเลย ไม่มียูทอยู่ไม่ได้นะเนี่ย อยากให้ยูทแบบ ให้กำลังใจนั้นมากๆ ให้ยูทบอกว่าแบบเออนั้นสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ย ดีใจแล้ว ช่วงนี้ช่วงนี้คือแบบเหนื่อยมาก เหนื่อยมากเครียดมาก แต่ก็ต้องยิ้ม ให้ได้ให้ได้ให้ได้ผม ทุกคนเป็นไงบ้างคะช่วงนี้ จะสงกรานต์เราก็ต้องเก็บตังค์ไหมใช่ไหม เก็บตังค์กลับบ้านปะ ส่วนหนึ่งก็ต้องเก็บตังค์ เก็บตังค์ตั้งตัวค่ะ เก็บตังค์ตั้งตัวใหม่ อะไรหลายๆอย่างก็ มันก็ไม่ได้ดั่งใจเนาะใช่ไหม แต่ก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวรอดูได้เลย งานนี้ อืม เขาว่ากันว่าคนเราเนี่ย หลังเจอมรสุม หลังเจอมรสุมหนักๆมันจะ จากร้ายจะกลายเป็นดี ใช่ปะ นั้นว่านั้นว่ามันต้องเป็นแบบนั้น ใช่ไหมทุกคน ใช่ไหมคะยูททั้งสามร้อยกว่าท่าน อยู่ไหน อยู่ที่ไหนตอนนี้ตอนนี้นั้นอยู่ที่ไฮบาร์ค่ะมาถ่ายมาถ่ายมาถ่ายวิดีโอ present เกี่ยวกับเครื่องดื่มใหม่ <laughs> อยู่ที่ไฮบาร์ค่ะมาถ่ายวิดีโอ present เครื่องดื่มใหม่ ให้กับ ร้านไฮบาร์ ถ้าใครสนใจนะคะก็ ร้านไฮบาร์จะอยู่แถวเอ่ออะไรวะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่แถวไหนอพอลโลมั้งจังหวัดอุบลค่ะอยู่ที่อุบลอยู่เลยยังไม่ได้ไปกรุงเทพนะ ยุงไม่กัดหรอกค่ะตอนนี้ไม่มียุงค่ะยุงส่วนมากจะอยู่ประมาณเอ่อหัวค่ำค่ะหลังจากนั้นจะไม่มียุงแล้ว นะคะโดยธรรมชาติของยุง อ๋อเพิ่งไปมา มาทำงานเหรอคะ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเลิกงานกี่โมง เพิ่งถ่ายไปได้ประมาณสามสี่ช็อต สี่ห้าช็อต ยังไม่จบมั้ง ถ่ายไปแก้ไปอ๋อไปปากเซ โอ้ยสนุกนะ หน้าเหมือนดาราจักรจันทร์หรือเปล่า มีแต่คนบอกหน้าเหมือนดารา ปากเซสนุกนะ นั้นไปลาวใต้มาสนุกมาก หน้าเหมือนจัก จักกี้ก็คือจิ้งจก ส่วนเจ้าโกคือตุ๊กแก เกิดมาจนแก่ ไม่รู้ว่า ตุ๊กแกคือเจ้าโก สงกรานต์ใครไปเที่ยวไหนบ้างเอ่ย นั่นก็คง นั่นคงนั่งทำงาน นั่งตัดต่อวิดีโอ คงไม่ได้เที่ยว คงไม่ได้เล่นสงกรานต์ คงยากการยากงาน หาเงินก่อน